สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน พบกับช่องน้องแทนคือเก่าพี่น้อง น้องแทนผู้อยากไปนำปู่ อยากไปนำปู่เหมือนบอยพี่น้องเอ้ย ผู้เพิ่นไปเด้อ ปู่บอย มาแม่ลูก มาแม่ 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 ช่างมาแปลงรถให้เฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย คิดเอาไปแล้วไปเลย มา มา ไว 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 พ่อเพิ่นไปนำช่าง ช่างมาก่อน
รถไถปู่จะเฮ็ดได้ลูก อันนั้นก็
มันสำคัญ สำคัญนี่แหละ ตัวเขาดึงแล้วมันแล่นหนา
หาเชือกมามัดใส่ใหม่เด้อ อันนั้นมันขาดแล้วบ่จัก
แล้วบ่ลวดทิ้งโลด ไอ้พวกว่าแปลงอีหยังมันก็
ก็แปลงเบรกมัน มันก็มาหมุน
บ่แม่นเท่านี้ แม่นนะ แต่เดือนเนาะ
โอ้ย หมากหญ้าหานะแพทย์เอ้ย
เอาแล้วแต่เนาะ
กะยาดอก กูหากะเก็บให้ยา
เฒ่าแม่เพิ่นสิไปโมบุญพี่น้องเอ้ย โมบุญอันคนที่เพิ่นตายไปนั่นแหละ ไหว้ใช่ไหม
นี่ล่ะนั่นน่ะ
โอ้ย ยังบ่ยิงแหละ ต่อให้เลย
มีทางไปต่อบ่นี่ช่างนี่
เฮ้ย เบิ่งในติลูกขึ้นเหยียบนะ
เออ แล่นพาโลดลูกเอ้ย แล่นพาไป แล่นพามาโลด เออ เออ
เอากระแจยามา กระแจเรือเขาบ่ได้มา
มึงไถสี่ไฮ่นี่ไว้เด้อ
ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
กิน
แปลงรถไถแล้วก็ลงมาแปลงได้ต่ออีกพี่น้องเอ้ย อันนี้เถียงของเฒ่าแม่ แปลงได้ต่ออีก อีแม่ คุณแม่ คุณแม่หาเสียมพี่น้องเอ้ย
ไปเอากินดอนอันขายได้บ่เอื้อ
เอาไปมือได้ทามดูค่ะดูค่ะแม่
ปลาโลกพี่ภาษาแล้วเฮาผู้บ่าวจังไร
เอาไม่ฮะเบิ่งในเฮ็ดกันนะ
อ้ายเดี๋ยวดอกสองดอกเอง สวัสดีครับพี่น้องเออสวัสดีค่ะ
อาดวงนี่ไปหาอันใหม่ก็แม่เทนว่านก็มี
หมากอันนี้จะเอาใส่หยัง
จักนุกกระจับเอาในเตียงนั่นน่ะ เห็นในเตียงนั่นน่ะ
อืม หูคนแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้นะ
ซักแล้วเปิดเอาไว้อยู่ใส่เขาจับเอาในเตียงนั่นนะมื้อเช้านี่เห็นอยู่ในเตียงแล้วเขารออยู่ก็เลยจับไปซะ
<laughs> อืม
ดีจับเสียมเพิ่น
เสียมกู บักเสียงเลยนะเอาไป อีมือก็ได้ อันขางูตื่นมาจะมาหาพังงู เสียมกูมันไปใส่
สร้างเพิ่นกำลังหันพี่น้องเอ้ย
หลายเดือนได้บ่ได้ใส่ใดนะ
มีแต่โทษจะเจ้า
ว้ายอ้อยมันบ่อันเต็มจะเทื่อแล้วก็ย่าแล้ว เอามาเท่าไรก็บ่เต็มมาเท่าไรก็บ่เต็ม
โอ้ย เขากินน้ำเนี่ย
กินแล้วแหล้ว
ลอยแค่ลอยค่านี่ย่างก็สิบ่ไหวเลยนะโอ้ย
หญ้าเอากะแล้ว
แน่
นี่นะจะไปจับยังมาดิ
โอ้ยเสียงก็จะบ่มีแล้วก็ได้ยามใส่เสียง บ่มีเสียงเลยนี่
น้องแทนนะอยู่น้ำเอ้ยมินเพิ่นอยู่เฮือนเทิงผู้พี่น้องเอ้ย
เต้นตู้พี่น้อง
เต้นตู้อยู่เฮือนเทิงแม่นกจะยังสีอยู่แม่
คือ
อืม
ปกติมันก็ยังหาย
อุ้ย ยังฮักนะ
เอาอีหยังคือว่าเขากินไปแล้วบ่แม่
แต่แม่มันก็สามแล้วลูกมันก็สอง มันก็เป็นหา
โอ้สุดท้ายเขายิงกินแล้วซะ
ไปหาใช้ได้กับผู้ชายภาษาเฮ้ยว่าอะไรกับผู้ชาย
พอดีเดี๋ยวพ่อน้องแทนสิพาเขาไปหาพอดีห้องกะลงมือวานมือก่อนนี่ก็มี
วันนี้ที่มันเขาจะใส่น้องตายนี่
พี่ภาษาโอ้ยใจ ใช่อ่ะ
วันนี้ไม่ค่อยใส่น้องตาย
พอดีพอดีอันพอดีเนาะอัน อ้ายสิเอา ไม่ก่อนใช่ว่าน้อง
สิเอาแบบไหน เลือกเอาเลย
สิเอากระพิงเดียวหรือสิเอาแบบใดคะแม่
เบรกได้ให้มันครบอะไรเฮ้ยเห็นว่าก็ได้ ยังได้หลายปี
ได้นะบ่ได้ตายมันน่ะบ่คือ
เออมันนกชูมันนะ
สบายดีพี่น้อง เที่ยวแปลงแต่ใดอยู่นี่เด็ก
ปวดหัวอยู่วูบๆอยู่นี่ก็ได้ คิดว่าสิเศร้าเลยยังบ่เศร้าอยู่
เจะสิเอาไปใส่นะแม่อันนั้นนะ
ที่มาตามเสียมนี่
เออจะดังหาเสียมอันนี้บ่ประจบงานชื่อนี่นะ
เห็นก็บอกว่า
ไผสิจักว่าเสียมเพิ่นเนาะเขาก็หาเห็นร้านเฮ็ดจับมันเศร้าอยู่เนี่ยเขาก็เห็นในเตียงเขารออยู่เสียมไผก็พูดก็เลยจับ
อืม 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 อืม
เมื่อวานลงไปหาหน่อไม้ก็แม่นเพ่นก็มาหลุมต้นนี้ใส่ อันไปซับตัวใด
ด้ามเท่าใดนี่แม่
7,000ซับจุกก็ออกโอ้ยดามเบอร์มันสิได้กินอยู่บ่เสียมมึงน่ะบ่ ซับบ่ได้ออกบ่นั่นมื้อเช้าไปขุดจิหลอกก็ขุดบ่ได้ก็ออกบ่นั่น
ตัวใหญ่เลยแม่กิโลนะ
ตัวน้อยตัวใหญ่
เห็นในเตียงเมื่อเช้านี่ก็เอาชวนเราไปหาเฮ็ดก็หาเสียมเสียมน้อยครับไปใส่เบิดพอไปเห็นอยู่เตียงเขารออยู่เสียมไปก็เลยจับมาซะ จับไปไว่าอยู่เตียงถามหาโลดเด้อ
เจ้าไปบ้านเจ้ารายงานไหม
ฮะ
มีเสียงตู้
โอ้ก็บ่รู้นี่แหละเนาะว่าเสียมเพิ่นเนาะเขาก็จับไปหนึ่ง ปัญหาได้2-3มื้อก็ได้อันเสียมตัวนี้นะ
<laughs>
นี่ก็หากระจับมื้อเช้านี่
เสียมกูเสียมกูก็บ่เสียมก็บ่ปากเนาะ
มันเลิกเขารออยู่ในเตียงนะแต่มันซ่าเนาะ
เสียมนี่ก็ได้
จากไปเป็นคนเอาไปกันแน่บ้านนี่
บ่มันอยู่ในเตียงนะแบบ
แล้วละเฮานี่หลับเคาะนะ
จะหาบไปเลยเจ้าเลยจะหาบผู้เดียวแล้วไป
หมอแลมันมาย่าน่ะมันเอาลงหัวย่ามันไปยิงนกยิงหยังนะย่ามันลืม
โอ้ย
ลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย
มาห้ามอย่าเต้นตู้แล้วลูก อย่าเต้นตู้แล้ว เอามา นั่นแหละนั่นแหละเอามา
เอามามามา บักฮัมคือลงมาไวแท้
โทรศัพท์อย่างจริง ยาเท่นเห็นอะไรอยู่
เห็นนัง เห็นนัง
เสีย
เห็นแทง คนงามบ่
เสียมชับเนี่ย
ผัด งามบ่ ผัดงามบ่
โอ้ เชมชับเนี่ย
พ่อน้องแทนไทยนาอยู่กดน้องผู้พี่น้องเอ้ย มาลูกมาไวๆ
ถ้ากลางคืนเพิ่นมีอันเครื่องเสียงอันพวกอันอูรถพันนี่เด้
400,000 น่ะ
ออโต้สปีดนี่เด้
400,000น่ะได้บ่แม่เต็มตุก
ว้ายได้จิไปครึ่งได้2 ลิตรหาอันได้2กระตุกหาลิตรนะครับใส่รถหัน เดี๋ยวนี้อยู่ทานลิตรหนึ่ง43บ่าวฮิตสั่งอยู่มัน สั่งน้ำพ่อป่าว่าง
อ๋อ น้ำมันกับพี่น้องบ่ได้ขี้งอหยังพี่น้องปีนี้ไผก็บ่หาวบ่หึ้นหยังเลยปกติน่ะปู่บ่อยเพิ่นสิเอาก้าก้อนบ้านก้อนเมืองอันนี้เพิ่นยังบ่ได้เอาอยู่พี่น้องเอ้ย
ห้ากระแสกับผูว่าน
ห้องกระแสเขาปลูกเมื่อวานนี่ถ้าแม่เพิ่นว่า แต่เก่านะปู่เพิ่นเอาแล้วได้นั่งเผาก้าเผาบุ้งแหละอันนี้มายัง
มาเด้อมาเด้อกินนมเด้อ
บ่ได้เอาอยู่บ้านแม่น้องแทนเพิ่นเอาเกือบเบิดบ้านเลยอยู่บ้านแม่น้องแทนแบบ
หามหาม หาม มากินมะม่วงนี่กินมะม่วงนี่
ผู้ยาวก็ยาวเลย
กินบ้างมะม่วงนี่
อันนี้เพิ่นมายังทางนี้ยังบ่ได้มีไผเอาก้าอยู่พอดีแล้วแม่น้องแทนดำหน้าแล้วก็พอดีหอบมาทางนี้ ฮุบมาทางนี้
กาวกิ้วผ่าพันเจียวพันเจียวซื้อมาเรียบร้อยแต่ว่าเฮ้ย ว่าเอามันขูบเอาได้
มาลูกอย่านั่งตากแดดอย่านั่งตากแดด ปูนพ่อน้องแทนเพิ่นไทยนาย
มึงดูนะกับโก้ใหญ่เลี้ยวเห็นน่ะ แทน มึงแน่นะพี่อยากยืดข้อเบิ่งอยู่นะนะนะโอ้ยมันจะคาบข้อขึ้นเลยเนาะโอ้ยโอ้ย ไอ้มาลูกมามา
เขาก็ขึ้นราคาแล้วพี่น้องเอ้ยถ้าเขาเป็นราคายังเพราะว่าเนาะอันนี้เขาพะโลละ7-8 บาท น้ำมันขึ้นน้ำมันขึ้นพุ้ยขึ้น
เจ้าหวานไข่ยุเขาเดี๋ยวนี้ท่าน
แม่นอยู่ อย่าแต่มันบ่ฮอดนั่นติ
อยากกินตัวใดเลยนี่
มันอันขึ้นไปนะ ที่ว่าโต ใหญ่ขึ้นไปนำไปหน่อยได้บ่
เดี๋ยว กิน
ปูเพิ่นขึ้นมาเลย
ป่านกันนะ
หาแล้วปูเพิ่นขึ้นมาเลย
ดึงมานี่ ดึงกำลัง
มาตัด อันนี้ยังบอกปีอีปีโลอียังตัวนี้
ใส่กันอันนะ
ไปตามที่ใหม่เลย
บ่ใส่อันนั้นน่ะไม้พร้อม หัวบีบหัวอันนั้นมันน่ะ
อยู่ลำพูนตอนนั้นแหละ
ยังบ่แล้วอีพี่น้องเอ้ย มากแล้วนี่ยิ้มไปเปื่อยเพื่อได้กินหมักม่วงดิบ มากคัก
เล็บน่ะคืนตัดในเด้อ
ตัดขางหนึ่งยังขางหนึ่ง โอเค
ผู้ไม่ใช่หนุ่มหามเห็นบ่ผู้
ตัวอีกตัวขาหักบ่แม่บ่เห็นนะ
นั่นน่ะหนกในรังค่า
ไข่